ส่งให้ที่มวลสารก่อน
หมอเหรียญทองเนี่ย โพสต์ตลอดเวลาเนี่ยเราก็เก็บข้อมูล นะแล้วก็อะไรที่ได้ความเสียหาย เราก็ขอใช้สิทธิ์ปกป้อง ตัวเองนะครับ ใช้กฎหมาย นะครับเราจะไม่มีการโพสต์ จากการให้เกิดความเสียหายนะครับก็ เราก็มา เราเสียหายเรามาขอพึ่ง ความยุติธรรมกับศาล สถิตยุติธรรมนะครับ
ว่าครับ ครับวันนี้มาทำอะไรครับผม
วันนี้ ศาลนัดมา
สืบพยาน
สืบพยานเป็นเราไปโจทก์ฟ้อง พลตรีเหรียญทองนะครับข้อหาหมิ่นประมาทโดยโฆษณาครับ
จากเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยครับ คุณสิระคิดว่าเห็นยังไงครับ
คือเราเห็น
ไม่เห็นพ้อง
เห็นว่าเราไม่เห็นพ้องกับคำพิพากษาของศาลแขวงดอนเมืองนะครับก็ เราจะขอ ใช้สิทธิอุทธรณ์นะครับ ศาลสูงไม่ว่าจะเป็นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกานะครับ
ทุกวันนี้เนี่ย เป็นนัดที่เท่าไหร่ครับของ การร้องฟ้องหมอเหรียญทอง
วันนี้เป็นคดีแรก นะแต่เราฟ้องไป สองคดีฟ้องเองสองคดี แล้วก็ศาลประทับแล้วฟ้องไปแล้วสองคดีแล้วก็เราก็ไปแจ้งความดำเนินคดีหมอเหรียญทองที่สน.ทุ่งห้องอีกคดีหนึ่งแล้วอัยการ ส่งฟ้องแล้ว ศาลรับฟ้องก็เท่ากับรวมที่ศาลอาญา นะครับในผมเป็นโจทก์เนี่ย3 คดีแล้วก็หมอเหรียญทองเป็นจำเลย3 คดีในข้อหา หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา แล้วก็ จะมีอีกหลายคดีที่จะตามมากับหมอเหรียญทองครับ
ไม่จะหันเลยนะ
ไปให้กำลังใจทุกคน
เขาสัมภาษณ์กัน